สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนกันนะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเราก็ต้องรื้อของเก่าออกก่อน แล้วก็เอาไปซักใช่ไหมแล้วเราก็เอาของใหม่มาใส่นะคะ เมื่อวานได้ซักผ้านวมไปแล้วนะคะ ก็คือสองผืนนี้ซักไปแล้วนี่ซักไปแล้ว วันนี้เราก็คือจะมาซักผ้าปูกันนะคะ โอเค ลงมือลื้อเลย เอาละค่ะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ กับการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววิธีการซักอ่ะ นุชจะบอกให้ฟังว่าซักยังไงนะคะ ตอนนี้ขอนั่งพักก่อนเหนื่อย ร้อนมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูดฝุ่นที่พื้นอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่ามันก็ยังมีเศษฝุ่นอยู่นะคะ เครื่องดูดฝุ่นนุชใช้ของอะไร เหนื่อย นุชใช้ของยี่ห้อนี้ค่ะ นี่นะคะ สายยาว 5 เมตรนะคะ แล้วก็ถังเก็บนะคะ แล้วยี่ห้อเนี้ย มันไม่มีไฟมาให้ใช่ไหมพ่อฉันดัดแปลงค่ะ ติดไฟจ้า ไฟจ้าเลยทีเดียวนะคะไฟจ้าเลยค่ะส่องแสงสว่างนะคะตามพื้น พอมันมีความสว่างนะคะพวกขนหมานะคะสีขาวอ่ะที่เรามองไม่เห็นอ่ะเราก็จะมองเห็นชัดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะสะท้อนแสงนิดนึงมันจะแบบว่าเป็นเส้นเงาเงาอะไรเงี้ย ข้อดีของสายยาว5 เมตรนะคะก็คือ ลากไปได้ไกลค่ะ ก็เลยเลือก รุ่นที่มันมียี่ห้อสายยาว5 เมตร และที่สำคัญนะคะ ยัดไปใต้เตียงได้ค่ะ ใต้เตียงก็ควรดูดฝุ่นนะคะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทีก็ดูดฝุ่นทีนึง ไม่ใช่ใต้ฝุ่นไม่ใช่ใต้เตียงอ่ะต้องดูดฝุ่นตลอด จบลงแล้วนะคะกับการใช้เครื่องดูดฝุ่น สายยาว5 เมตรนะคะ เราก็ดับไฟ ลืม ขนหมานะคะที่ติดตรงเนี้ย เนี่ยดึงมันค่ะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะที่ ติดขนสัตว์นะคะใช้นี่ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้เลย หรือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้รุ่นนี้นะคะ ที่เป็นยางซิลิโคนพวกเนี้ย เราก็ต้องไปล้างใช้เสร็จแล้วก็ไปล้างซันไลต์นะคะแล้วก็สะบัดสะบัดให้น้ำมันออกแล้วก็ติดก๊อซเทปใส่เหมือนเดิม ตัวนี้เอาพลาสติกออกก่อนนะคะ แล้วก็กลิ้งเสื้อผ้าได้ค่ะกลิ้งเสื้อผ้าได้เหมือนกัน เนี่ย2 ปีแล้วราคาไม่แพงด้วย คุ้มค่ะ